สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ ร้านณ Saranrom ของสะสมนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับย้ำนะครับว่าร้านอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับถ้าทางช่อง YouTube นะครับช่องหลักนะครับก็คือช่อง Saranrom Coin Channel นะครับช่องหลักนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับผมมีอีกหนึ่งช่องนะครับเป็นช่องสำรองนะครับ ก็ชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยนะครับช่องหลักนี้จะลงคลิปทุกวันนะครับ Saranrom จะลงคลิปทุกวัน หนึ่งถึงสาม คลิปนะครับแล้วก็ช่องสำรองช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็จะ ลงอาทิตย์ละคลิปนะครับจะพยายามลงเรื่อยๆนะครับก็ ฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มากันเลยนะครับมีส่งเหรียญมาขายจำนวนหนึ่งเหรียญนะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญอะไรนะครับก็มาดูกันนะครับ ขอเกริ่นนิดนึงนะครับ สมาชิกท่านนี้นะครับหรือน้องท่านนี้นะครับก็ เห็นคลิปนะครับที่ผมได้ทำลงไปนะครับเกี่ยวกับเหรียญตัวนี้ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับก็ เคยส่งมา สักพักหนึ่งแล้วแหละเคยส่งเหรียญนี้มาให้ผมดูนะครับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ขายนะครับก็เนื่องด้วยอาจจะราคายังไม่โดนหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับราคาการซื้อขายอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่า เมื่อไม่กี่วันวันนี้น้องก็ทักมาว่าเอาไหมเดี๋ยวผมขายให้นะครับในราคาที่พี่เสนอไปโอเคผมก็ยินดีรับซื้อนะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับอันนี้ส่งมาจากกรุงเทพนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ร้านณ Saranrom ของสะสมนะครับก็มาดูกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมขอแกะทางหลังนะครับผมชอบแกะตรงนี้นะครับ ก็มีรอยนิดหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรนะครับนี่นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่ ยังพบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับอันนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เหรียญในกลุ่มนี้นะครับทางช่องผมประกาศรับซื้อนะครับราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยถึงสองพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญกลุ่ม Error Coin นะครับกลุ่ม Error Coin ก็คือเหรียญที่ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับเน้นว่าผิดพลาดจากกระบวนการผลิตจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญมาตกแต่งหลัง ที่ออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่งมาหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญในกลุ่มนี้นะครับราคาจะขึ้นอยู่กับ จุดนี้จุดเดียวนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือตรงตามที่ผมเคยทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญตัวนี้เป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin นะครับ ที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า พบเจอได้ในทุกปีนะครับ อันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ แต่ว่าที่เห็นกันบ่อยๆ ก็จะเป็นปี อันนี้เหรียญที่น้องเขาส่งมานะครับ อันนี้คือเหรียญของผม ที่พบเจอกันบ่อยๆ จะเป็นปี สามสอง นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเหรียญของผมนะครับ พบเจอบ่อยๆ เหรียญปี สามสอง นะครับ อันนี้คือเหรียญที่น้องส่งมาขายวันนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ดูที่ปีพศนะครับ ดูที่ลักษณะการล้น การเคลื่อนตัวนี้ครับ นี่นะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็เรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นิกเกิลขอบนอกล้นมาด้านในนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูด้านหน้ากันว่าสวยไหม นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีร่องรอยของการปั๊มเคลื่อนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ไส้ในล้นไปด้านนอกนะครับ จนไปถึงเนี่ยสระอุเลยนะครับ อดุลนะครับ เพื่อนๆต้องรู้จักสังเกตนะครับ เหรียญพวกนี้ที่ผมมารีวิวให้ดูเพื่ออะไร เพื่อว่าการันตีว่าส่งมาขายจริงๆนะครับ แล้วก็ช่องผม Saranrom Coin Channel รับซื้อจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันอีกว่าเหรียญในกลุ่มนี้ยังพบเจออยู่นะครับ ในในระบบหมุนเวียนนะครับ ที่เราใช้จ่ายกันทุกวันนะครับ แค่เรารู้จักสังเกตนะครับ เรารู้ข้อมูลก่อนนะครับ ว่าลักษณะเหรียญที่มีราคาเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ถ้าเคลื่อนแค่เนี้ยก็อาจจะราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้ามีตัวนี้มาอีกนะครับ เป็นการ พอเห็นชัดไหมครับ แสงมันสะท้อนนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการล้นนะครับ ขอบนอกสีขาวๆเนี่ยครับ ล้นมาด้านในนะครับ นี่นะครับ เหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่มีราคานะครับ เป็นที่นิยม แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ถึงว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้ราคาจะ drop ลงมานะครับ เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ยังเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากอยู่นะครับ ราคาสูงหรือแพงนะครับ ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนการล้นนะครับ ถ้าขอบนอกล้นเข้ามาเยอะๆแบบนี้นะครับ ล้นมาเยอะๆนะครับ ก็มีราคานะครับ สูงขึ้นไปอีกนะครับ ราคาเหมือนกับทำไมผมต้องบอกว่ารับซื้อ สองร้อยถึงสองพัน นะครับ เพราะว่าผมกำหนดราคาไม่ได้นะครับ ผมต้องดูสภาพเหรียญด้วยว่าลักษณะเหรียญล้นมาก หรือว่าล้นน้อยนะครับ อันนี้ก็คือตามความเป็นจริงนะครับ ตามตามการวิเคราะห์ของผมนะครับ นี่นะครับ เบื้องต้นเพื่อนๆก็ อย่างน้อยเพื่อนๆดูคลิปนี้เพื่อนๆรู้แล้วว่าเหรียญในกลุ่มนี้ก็เป็นเหรียญที่มีราคานะครับได้เหรียญมาเงินทอนจากร้านค้าพลิกดูสักหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่เสียเวลามากนะครับ เรามาศึกษาตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เชื่อในเรื่องนี้ ผมการันตีได้เลยว่าเชื่อเถอะครับว่าซื้อขายได้จริงนะครับ ก็เพราะผมก็ซื้อขายอยู่นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เชื่อเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรก อาจจะบอกว่าเอ้ยมันทำคลิปหลอกหรือเปล่างมงายอันนี้ ผมให้เวลาท่านเป็น ดูช่องของผมแล้วกันเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าผมมาหลอกลวงหรือว่ามาอะไรหรือเปล่านะครับเหรียญพวกนี้ซื้อขายได้จริงนะครับผมอยากให้ท่านที่ ยังไม่ค่อยมีความรู้และยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องเหรียญพวกนี้ที่ขายได้นะครับลองเปิดใจดูนะครับแล้วก็ลองค้นหานะครับถ้าท่านมีท่านขายได้จริงๆนะครับสิบบาทเพิ่มเป็นหลักร้อยหลักพันได้นะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของเหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญที่ส่งมาขายนะครับก็โอเคตรงตามที่น้องเขาส่งรูปมาให้ผมดูนะครับเดี๋ยวผมจะ บันทึกคลิปเสร็จแล้วผมจะโอนเงินให้น้องเขานะครับเพราะว่าน้องเขาส่งเลขที่บัญชีมาในไลน์แล้วก็เมื่อเช้านี้น้องเขาก็ทักมาหาผมอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ได้คุยกับน้องเขาบอกว่าของยังไม่ถึงนะครับก็นี่ของถึงแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนนะครับนี่นะครับ ก็อันนี้นะครับลักษณะนะครับ สองลักษณะนะครับ ไส้ในล้นไปด้านนอกนะครับหรือว่า ขอบนอก นี่นะครับล้นมาด้านในเหรียญในกลุ่มนี้นะครับผมรับซื้อนะครับยกเว้นเหรียญที่ เคลื่อนน้อยๆสระอูหายเหมือนเหมือนกับตัวอย่างที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับอันนั้นคือผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมจะรับซื้อแบบนี้นะครับ ถ้าส่งรูปมาให้ผมส่งรูปมาให้ผมดูผมก็ดูให้ดูให้ได้นะครับถ้าผมรับซื้อผมก็จะบอกว่าผมซื้อซื้อได้ในราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าผมดูแล้วผมซื้อไม่ได้ผมก็จะก็จะแจ้งไปตรงๆนะครับ ไม่ไม่ว่ากันนะครับนี่ครับอันนี้คือเหรียญอีกหนึ่งตัวอย่างที่ว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับเนี่ยครับลักษณะการล้นเข้ามานะครับ ขอบนอกล้นมาด้านในนะครับผมทำคลิปตัวนี้ก็ หลายๆครั้งเหมือนกันนะครับหลายๆคลิปแล้วที่ผมทำอธิบายเกี่ยวกับตัวนี้แต่ก็ยังมีอีกจำนวนมากที่ส่งรูปเหรียญอีกแบบหนึ่งมาให้ผมดูนะครับผมก็ ไม่เป็นไรให้ท่านได้ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับการดูคลิปอ่ะ เป็นการอธิบายที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับง่ายกว่าท่านส่งไลน์มาแล้วผมพิมพ์อธิบายซึ่งบางทีผมไม่มีเวลาที่จะอธิบายได้เยอะนะครับเนื่องด้วยผมต้องตอบลูกค้าหลายๆท่านนะครับเนี่ยผมจึงแนะนำให้ดูคลิปนะครับเพราะคลิปของผมผมมีตัวอย่างให้ดูมีคำอธิบายของผมนะครับแล้วก็ ปัญหาต่างๆที่เพื่อนๆส่งมาทางไลน์อ่ะผมก็เอามาอธิบายในคลิปมันจะเข้าใจง่ายแล้วก็เคลียร์ที่สุดนะครับผมว่านะครับอยากให้ทุกท่านดูคลิปนะครับเป็นการอธิบายที่เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับนี่นะครับ ชัดเจนนะครับเหรียญนี้นะครับ ก็อยากให้เข้าใจนะครับดูคลิปแล้วก็เข้าใจท่านเข้าใจครั้งเดียวนะครับความรู้จะติดตัวท่านไปตลอดเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็มีความรู้แล้วก็ไปสังเกตเหรียญที่ผ่านมือมาแค่นั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนจากเงินสิบบาทเป็นเงินร้อยบาทหรือเป็นเงินพันบาทเงินห้าร้อยบาทหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความโชคดีของแต่ละคนนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับต้องมีความรู้กันก่อนนะครับ นี่นะครับเหรียญทุกเหรียญที่ท่านมีไม่ใช่ว่าขายได้ทุกเหรียญนะครับบางท่านส่งเหรียญมาให้ผมดูเยอะมากเลยผมก็จำเป็นต้องปฏิเสธนะครับเพราะว่าไม่ใช่เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับส่วนหนึ่งอ่ะ อยากขายอ่ะ ต้องศึกษานะครับเพื่อนๆเราต้องหาความรู้นิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็ขายได้หมดนะครับเราต้องมีความรู้นะครับนี่นะครับ อันนี้คือผมมาให้ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็ มายืนยันว่าผมซื้อจริงมีเหรียญอยู่จริงนะครับมีส่งมาขายจริงๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็พอจะเข้าใจนะครับกับลักษณะพิเศษของเหรียญตัวนี้นะครับส่วนใหญ่จะเจอในปีสามสองส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าก็พบเจอได้ทุกปี นี่นะครับอันนี้ปีสี่แปดนะครับ เหรียญ ซีรีส์ใหม่ๆนะครับเหรียญรัชกาลที่สิบหรือเหรียญรัชกาลที่เก้าพระเศียรใหญ่ ก็ยังมีพบเจออยู่นะครับเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอได้หมดนะครับ นี่นะครับ เหรียญลักษณะการปั๊มเคลื่อนแบบเนี้ยเหรียญสิบบาทจะดูง่ายที่สุดนะครับจะดูง่ายกว่าเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเหรียญหนึ่งบาทที่มันปั๊มเคลื่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันมีสองสี ที่ทำให้เราดูง่ายที่สุดนะครับอันนี้คือความคิดของผมนะครับ นี่นะครับก็ลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ นะครับ มีความรู้แล้วเราไปสังเกตนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะขายนะครับสนใจอยากจะขายอยากจะรู้ราคาเหรียญของท่านนะครับทักไลน์มาได้นะครับผมจะขึ้น ตัวหนังสือไว้ในคลิปนะครับว่าช่องทางติดต่อทางร้าน คือ ไลน์ ไอ ดี อะไรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับส่งรูปมาได้นะครับถ้าไม่มีที่จะขายผมยินดีรับซื้อนะครับถ้าราคาคุยกันโอเคท่านพอใจในราคาก็คือผมซื้อแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่พอใจในราคาของช่องผมก็คือสามารถ นำเหรียญไปสอบถามช่องอื่นได้นะครับเพื่อนๆช่องไหนให้ราคาสูงคือเราขายช่องนั้นเลยนะครับมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญกลุ่มนี้นะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อยถึงสองพัน บาทนะครับ นะครับอยู่อยู่ที่ลักษณะการเคลื่อนตัวนี้นะครับ ก็ถ้ามีก็ส่งรูปมาสอบถามกันได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้แล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมไปโอนเงินให้น้องเขาก่อนนะครับที่ส่งเหรียญมาขายนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ